สวัสดีครับ วันนี้เราอยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมว่าทำไมธุรกิจถึงจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และสิ่งนี้มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจต่อการที่ตัวธุรกิจเองจะเจริญก้าวหน้าไปอย่างไรบ้าง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราสามารถพบเห็นได้โดยทั่วๆไป แต่บางครั้งเราอาจจะมองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรืออาจจะไม่ได้มีผลกระทบนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เราจะพบว่ามันส่งผลต่อการดำเนินงาน ส่งผลต่อชื่อเสียง แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้ตัวธุรกิจเองนั้นนะครับไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะเหตุการณ์แรกอันนี้ทีมงานของเราลงไปในพื้นที่หนึ่งนะครับแล้วเราพบเห็นว่าชุมชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยกำลังที่จะปักป้ายอันนี้กันนะฮะเราก็เลยได้มีโอกาสลงไปพูดคุยกับเขาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจาก สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับมีโรงงานจะเข้ามาตั้งที่นี่แน่นอนครับก่อนที่โรงงานจะมาจะมีหน่วยงานหนึ่งนะฮะลงไปทำความเข้าใจกับชุมชนส่งเสริมในเรื่องของสิ่งที่ชุมชนต้องการเช่นการสร้างโรงเรียนการให้ชุมชนเนี่ยได้รับผลประโยชน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฐินเรื่องประปาเรื่องการดูแลสาธารณสุขเต็มไปหมดเลยนะครับชาวบ้านก็รู้สึกดีเพราะว่าเหมือนมีบริษัทที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลกับตัวชุมชนแต่หลังจากที่โรงงานได้มีโอกาสในเรื่องของการดำเนินงานเกิดขึ้นแล้วครับเหตุการณ์ต่อจากนี้นะฮะมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเพราะว่าโรงงานเริ่มปล่อยของเสียหกรั่วไหลฝุ่นกลิ่นต่างๆออกมาเต็มไปหมดเลยในขณะที่โครงการต่างๆที่พัฒนาชุมชนก็ยังคงเดินหน้าไปพร้อมๆกันนะฮะแต่ผลสุดท้ายชาวบ้านรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันไม่คุ้มนะครับกับการที่ตัวเขาเองต้องมาได้รับผลกระทบเขาก็ติดต่อร้องเรียนไปยังหน่วยงานนี้นะครับแต่ประเด็นที่ผ่านมาก็คือว่าไม่สามารถทำความเข้าใจกันภายในองค์กรได้เพราะเขามองว่าการที่ชุมชนได้รับความช่วยเหลือและการดูแลจากบริษัทแล้วเนี่ยนะครับก็ควรที่จะยอมรับในผลกระทบตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาด้วยแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะสุดท้ายโรงงานตัวนี้นะครับก็จะต้องถูกระงับในอนาคตเร็วๆนี้ด้วยนะครับอันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งที่เราบอกไปว่าความรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะมันมาจากสิ่งที่อยู่ในกระบวนการของเราเป็นสำคัญนะครับจนกระทั่งมาถึงภาพนี้ที่อยากให้เห็นกันนะฮะเมื่อไม่นานนะฮะผมผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟมาก พอเราไปที่ร้านกาแฟปุ๊บนะฮะทุกทีเราก็จะหยิบหลอดแต่คราวนี้เราต้องสตันไปเล็กน้อยด้วยเหมือนกันนะครับลองดูนะฮะสองภาพนี้นะฮะมีความแตกต่างกันภาพนี้นะฮะเขียนเอาไว้ว่าหลอดนี้นะครับสำหรับ for human เป็นหลอดแบบไหนฮะหลอดพลาสติกเหมือนเดิมนะครับส่วนถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ย้ายมาหลอดนี้ครับ หลอดนี้เป็นหลอดกระดาษ นะฮะถามว่าภาพนี้พอปรากฏขึ้นนะอาจจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆเพียงร้านเดียวแต่ถ้าดูจากกระแสที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเราพบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในร้านกาแฟเพราะว่าถ้าท่านดูนะครับในสังคมโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมีคนพูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากหลอดแน่นอนครับบริษัทที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เม็ดพลาสติกตั้งแต่บริษัทที่จะต้องขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกนี้นะครับตอนนี้เขาเริ่มตระหนักถึงผลกระทบตรงนี้แล้วว่าสิ่งที่เคยทำเงินสิ่งที่เคย สร้างรายได้ให้กับเขาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงดังนั้นตัวธุรกิจเองจึงควรจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการที่คนในสังคมเนี่ยเริ่มใส่ใจในประเด็นนะครับจากประเด็นในเรื่องของการที่ผู้บริโภคเองสนใจเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมแล้วนะฮะประเด็นที่เกี่ยวกับผู้คนก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงกับตัวธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันอย่างในกรณีนี้นะครับไม่พ้นกาแฟนะฮะผมยังชอบอยู่นะครับแต่ว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นของร้านกาแฟแห่งหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากในระดับโลกนะฮะประเด็นนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะฮะมีคนผิวสีเข้าไปนั่งอยู่ในร้านแล้วเขาไม่ได้สั่งอะไรเลยนะครับทางผู้จัดการร้านเองเนี่ยก็เลยเรียกตำรวจมาหลังจากนั้นได้ไม่นานนะครับก็มีคนที่เข้ามาแล้วก็บอกไปว่าสองคนนี้มานั่งรอเขา อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าการปฏิบัติอย่างนี้ถือว่าไม่เคารพต่อสิทธิของมนุษยชนมองเห็นความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นนะครับก็เลยมีการประท้วงมีการที่จะร้องเรียนแล้วก็ มาเดินขบวนนะประเด็นที่สำคัญเนี่ยนะครับของการที่เขามาเดินประท้วงอยู่เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ร้านกาแฟร้านนี้นะครับหยุดทำเงินเพียงเพราะอะไรเพียงเพราะการที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ใส่ใจในเรื่องของตัวสิทธิมนุษยชนแต่ถือว่าดีนะครับเพราะว่าตัว ซี อี โอ นะครับเขาได้มีการประกาศเลยว่าให้ร้านหยุดครึ่งวันนะฮะกว่า แปดพัน สาขาเพื่อที่จะต้องให้พนักงานเนี่ยเข้าใจถึงประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเคารพในความหลากหลายนะครับมากยิ่งขึ้นแต่แน่นอนครับความเสียหายที่เกิดขึ้นมีมากมายมหาศาลนะฮะตัวนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งที่เราค่อยๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเลื่อนมาจากว่าความรับผิดชอบในกระบวนการของเราความรับผิดชอบต่อการที่ผู้บริโภคเองเนี่ยใส่ใจนะฮะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมความรับผิดชอบที่เราต้องรู้ว่าพนักงานของเราธุรกิจของเราใส่ใจในเรื่องของการที่จะเคารพในสิทธิมนุษยชนด้วยหรือไม่นะครับในขณะเดียวกันนะฮะมันก็เลื่อนมาในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมที่เราจะต้องดูเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าฝนตกฟ้าร้องนะฮะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีผลกระทบเฉพาะหมีขั้วโลกมีผลกระทบต่อปลาในแม่น้ำหรืออะไรก็ตามแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราเลยนะครับซึ่งดูว่าบางธุรกิจเนี่ยนะฮะอาจจะมีผลกระทบอย่างไม่น่าเชื่อเช่นธุรกิจเสื้อผ้า ถามว่าทำไมธุรกิจเสื้อผ้าถึงต้องใส่ใจกับเรื่องของผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เราทราบกันดีอยู่นะครับว่าเสื้อผ้าเนี่ยนะมันถูกออกแบบมาตามฤดูกาลนึกออกไหมครับ แต่ว่าในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา เราคาดหวังว่าพฤศจิกาธันวามกรากุมภาควรจะเป็นฤดูอะไร แน่นอนครับฤดูหนาวนะดังนั้นหลาย ๆ แบรนด์ดัง ๆ เลยออกมานะครับวันนั้นผมไปเดินห้างช่วงฤดูหนาวเนี่ยขนฟูฟ่องเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนาวสามวันฮะแต่เสื้อผ้าถูกผลิตออกไปทั่วโลกครับ นี่คือสิ่งที่สร้างผลกระทบให้กับบางแบรนด์อย่างมหาศาลเลยนะฮะเพราะว่าทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยนะฮะต้องมีสต็อกค้างคาอยู่แล้วก็ขาดทุนเป็นแสนนะครับเป็นแสนไม่ใช่แสนบาทด้วยนะครับอันนี้นะฮะมากมายมหาศาลเลยก็คือขึ้นเป็นหลักล้านเลยตัวนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งเราจะบอกไปว่าผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับมันไม่ได้อยู่เฉพาะในเรื่องของการที่เรามองเห็นว่า สิ่งแวดล้อมไม่ดีแล้วก็ดูไม่สวยไม่งามนะครับแต่ว่ามันสร้างผลกระทบกับอีกอันหนึ่งยังไม่ทันไรเลยนะฮะแค่บอกไปว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในสภาพภูมิอากาศอย่างเช่นตอนที่พายุเออร์มานะครับกำลังจะเข้าที่สหรัฐอเมริกานะฮะแค่ประกาศนะครับว่าพายุจะเข้าหุ้นของธุรกิจบางประเภทตกลงทันทีนั่นคือหุ้นของกลุ่มประกันภัยครับเพราะว่าถ้าเกิดความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นขนาดนี้ความเสียหายอาจจะมีเป็นล้านล้านบาทเลยนะครับตัวนี้แหละฮะที่เราบอกไปว่าในปัจจุบันนี้นะครับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทจะต้องใส่ใจนะครับและจะต้องมองเห็นว่า ธุรกิจเองควรให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบต่อสังคมนะทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ประเด็นที่เราอยากจะนำเสนอว่าธุรกิจควรจะใส่ใจตั้งแต่กระบวนการของตัวเองธุรกิจควรจะใส่ใจในสิ่งที่คนในสังคมให้การยอมรับและก็ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใส่ใจของสิ่งแวดล้อมความใส่ใจในประเด็นทางสังคมสิทธิมนุษยชนและมีอื่นๆอีกมากมายนะครับรวมถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เรามองคิดว่าไกลตัวจริงๆแล้วเราเชื่อกันว่าทุกธุรกิจทุกบริษัทแล้วก็ทุกคนนะครับสามารถที่จะมีผลกระทบนะครับถ้าเราไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ครับ